ตัวใหญ่
พี่น้องมื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งสวนกบ <laughs> เบิ่ง
กบกบ
กบพี่น้อง กบเลยเนี่ย
ตัวใหญ่เนาะ
แวะมาเบิ่งอันสะเดาทวายเลยมาเห็นสวนกบพี่น้อง เบิ่ง
ฟาร์มกบฟาร์มกบ
สวนกบ
ตัวใหญ่
อันนี้ก็แม่น
นี่ตัวใหญ่
พุ่นน่ะผู้เลี้ยง ผู้เลี้ยงผู้เลี้ยงเบิ่ง <laughs> ครูวินัย <laughs> พุ่นน่ะ เบิ่ง ป๊าดพี่น้องมีแต่ต้นอ้วน พุ่นน่ะ อุ้ยเอฟเอฟเอฟ ปื๊ด
อ่อนกบ
ฮะ เป็นจั่งใดมาเที่ยวเมืองไทยแล้วเป็นจั่งใดพี่น้อง เบิ่งกบ อันนั้นก็แม่นพี่น้องพุ่นน่ะ
ปลาข้อ ปลาช่อน
อึ่งกบแล้วตายบอกแล้วแน่
เอาตัวตัวตายกับกบตายตัวหนึ่ง
ฮะ
ให้มันกินกันต่อ
พุ่นน่ะพี่น้องเบิ่ง อันพุ่นก็แม่นเด้กบพุ่นน่ะ เห็นบ่ เพิ่นเลี้ยงกบ อันนี้แม่นปลาบ่หือจอกแหน
ท่านพ่อท่านแม่มัน
โอ้ อุ๊ยกบงามเนาะพี่น้องตัวใหญ่พร้อ็ม
เป ดอยู่เว้ย
ฮะ
เจ้าอยู่บ่มีไงงวน
ใช่
จะเข้าไปในกระสังวะ
ข้อยย้าน
ย่านกบกิน
ข้อยย้าน อัน
เต้นกอขา
เบิ่งพี่น้องเจ้าของเพิ่นว่าเจ้าของกบว่าให้ยายเข้าไปอยู่ในนี่เพิ่นน่ะ
อ๋อ อุ้ยคนน่ะง่อยขึ้นพุ่น ง่อยพุ่นสามตัว
กบก็สิกินยายแหล้วพุ่นน่ะเบิ่ง เบิ่ง โอ๊ยพุ่นน่ะ
ตัวนี้ดู
นั่นน่ะ พุ่นน่ะ
เดี๋ยวมันตาซ้อนร้อนอยู่สู
ป๊าดเบิ่งพี่น้องเอ้ย
พุ่นน่ะสามตัวง่อยอยู่ป่ะ
เจ้าของฟาร์มกบว่าให้ยายเข้าไปในนี่เพิ่นน่ะก็สิกินยายแล้วกบเบิ่ง พุ่นน่ะ ป๊าดฟาร์มกบ ฟาร์มกบ
บ่ได้ไปกะเทียเนาะมีแต่ขาย
อันสะเดาทวายพี่น้องต้นสะเดายายเข้ามาเบิ่ง
ใช่ค่ะ
มาเห็นกบพอดี หลาย
อิ่มแล้วบ่เนี่ยมาหาของลงเองเอง
มาเบิ่งทางพี่พี่น้องอันนี้ต้นผักหวาน นี่ต้นผักหวาน
เนาะแงนมือพักกระดอ
เฮ้ย
แงนมือแงนมือ
อันนี้ผักสะเดาทวายพี่น้อง ยายมาเอาไปปลูก มีแต่ต้นหนึ่ง
เอามาเบิ่งกบไงไปเนี่ย
ฮะ
กบไงกบ
ใส่กบไงพะนะพี่น้อง
ไง
ไม่ใช่อ่ะ
เจ้าเข้าไป
เจ้าของสวนว่ากบไงกบไงมีกบไง
มันกบไงอยู่ในนี่
ใส่ ให้ยายบอกแต่ยายเข้าไปกบก็สิกินยายแล้ว
อ๋อนี่เด้
เจ้าเขา
นี่เด้
เจ้าเขามาเจ้าไปเปิดเบิ่งมันไป
โอ๊ยข่อย
ง่ายไหมว่า
ใส่
มันอยู่ในก่อนในขี้
ให้เจ้าเขาไป
เขียวเข้าไปเบิ่งดูเขียว
ต้มไหมไอ้เขียวไอ้เขียว เขาให้ไป
เปิดเบิ่งกันพลังไงพลังไงเบิดทุกอย่าง
โอ้เฮ้ยเป็นตาย้านแท้ <laughs> เพิ่นบอกเบิ่งว่าไงกบพะนะพี่น้อง วิธีเลี้ยงกบเพิ่น ฮะตัวแม่บ่
นี่ว่าไปเบิ่งอีก
อยู่พุ่นอยู่พุ่น
ไปเบิ่งอีกอันนึง
หัวเต้นออกไปแล้ว
อ๋อนั่นเด้ออกมาแล้วเพิ่นออกมาแล้ว
เออเข้าไป
ออกมาแล้ว
อู้ป๊าด
ปาด
อู้พี่น้องเบิ่งเบิ่ง
โอ้
เบิ่งพุ่นน่ะ โอ้ยกบแล้วมีแต่ตัวอ้วนพี่น้องเบิ่ง กองกันเอเล่อยู่พุ่นเอ้า
เพิ่นวันถามนี่เอ้า
พุ่นน่ะโอ้ย
ยับเข้าไปอีกยับเข้าไปอีก
อุ้ย
<laughs> ปื
ยับไปอีก
มาพี่อ้วนมาพี่
๊ดอุ้ยพี่น้องเอ้ย
เอา ไว้หมอเก้าเด้อครับกบเพิ่นเด้
เบิ่ง หม้องนี้ร่มเย็นดีพี่น้องกับได้กับบรรยากาศกบพุ่นน่ะเต้นไปแล้ว
มันเต้นออกจากง่ายแล้ว
อันนี้เลี้ยงง่ายครับ
มันเต้นออกแล้ว
เลี้ยงแบบนี้เลี้ยงง่ายครับ
เย็นดีหม้องเนี่ย
ครับ
เบิ่ง
อันนี้เลี้ยงง่าย
บรรยากาศเลี้ยงง่ายเบิ่งพุ่นเลาเลี้ยงกบ
อบนี่คือสีม่วงดีเนาะ
เจ้ายับไปอีกเจ้าเปิดเบิ่งเงินอีก
กบแล้วมีแต่ตัวอ้วนพี่น้อง
นี่นี่เนี่ยมัน
กองกันเอเล่อยู่ <laughs>
อันนี้สองตัว
เปิดเบิ่งอีก
มันเย็นดีพี่น้องเย็นเย็น
ย่ำขึ้นจะออกมา
นี่เงิน
พุ่นน่ะ พุ่นน่ะพุ่นน่ะเบิ่งเบิ่ง
โอ้
โอ้ยเบิ่ง
มันนั่งกันโอ้ยเหนียวแตกพร้อม
ฟาร์มกบ
ตื่นคนเนาะ
บู๊ยพุ่นน่ะพุ่นน่ะ
ปาด
โอ้ยพุ่นน่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อุ้ยกบแล้วมีแต่ตัวอ้วนๆใหญ่ๆพี่น้อง
มีพืชผักสวนครัวนำเด้อครับเด้ออยู่ในนี่ล่ะ
พุ่นน่ะมีพืชผักต้นนี้หยังก็นี่จำบ่ได้
นี่กะเพราควาย
โอ้กระเป๋าควาย
โอ้ยโอ้ย
พุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะ
พริก
<laughs> ต้นบักพริกแล้วปลูกต้นไม้ใส่เป็นบรรยากาศกบไงพุ่นน่ะ
เปิด
ปื๊ดพุ่นน่ะพี่น้องเบิ่งพุ่นน่ะ
นี่มันมายังถ้าไปกินมั้ง
ซูมเขานะครับ
เดี๋ยว
ถ้าไปถ้าไป โอ้ลงยูทูบระบาดดังแล้วมั้ง
เจ้าของสวนแล้วใจดีดีพี่น้องเบิ่ง เบิ่งเบิ่ง พุ่นน่ะป๊าดเบิ่ง โอ้ยเบิ่ง
คุณง่ายหนึ่งอ้วนง่ายหนึ่งญี่ปุ่น
มีแต่ตัวใหญ่ๆแหมกบแล้ว
คุณง่ายหนึ่งนี่ก็บักคามอู้นู่นเอาก็บักผิด ไอ้นี่มันสิบ่มีเลยนี่นี่ถอ
มีแต่ตัวใหญ่ๆพุ่นน่ะปื๊ดกบแล้วคือตัวอ้วนแท้
นั่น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 ง่ายหนึ่งถ้าได้เปิด
หึ
นี่แม่ง่ายนี่อ้วนนี่แม่ง่ายนี่
กบแล้วอ้วนเนาะ
เออ
บ้านเฮาเอิ้นกบไง
เฮ้ย ยังมัน
อยู่นี่ก็มีกบไงคือกัน
อืม
ซุ่มๆเอา
พุ่นน่ะเบิ่ง กบเลามีแต่ตัวอ้วนๆ
นี่ตั้งหนึ่ง
เลาปลูกพริกเด้พุ่นน่ะอบๆพุ่นน่ะพี่น้องได้ยินบ่
พี่ตั้งหนึ่ง
เลาปลูกผักใส่เด้ปลูกบักพริกเห็นบ่
นี่ปลาอันนี้
ต้นบักพริก ต้นผักอีตู่ไทยนี่ ป๊าดบักพริกแดง <laughs> พี่น้องโอ้ยเบิ่ง บักพริกแดง บักพริกสุกแล้วเบิ่ง พุ่นน่ะเบิ่งบักพริกเลาสุกแล้วเลาปลูกผัก เห็นบ่ ปลูกผักมีหญ้าแหน่ นั่น อันนี้ผักอีตู่ไทย ผักอีตู่ไทยพู้นบ่เลาปลูกบักพริกโอ๊ย
ก็มาแค่นี้
อันนี้ออกเด้อนี่ เบิ่งบักพริกพี่น้อง แดงจึ่งครึ่งอยู่ น่ะสวนเลาสิซุ่มซุ่มพี่น้อง เป็นอากาศเย็นเย็นบ่ร้อน ซุ่มแบบบรรยากาศกบอยู่พี่น้องเป็นจั่งซี้ เห็นบ่ กะซังนั่นก็มี กบเลาอ้วนเนาะ เพิ่นขายโลกี่ใดน้อ ฮะ เพิ่นขายบ่กบเจ้าของสวน
บ่บอก
เพิ่นบ่บอกพะนะเพิ่นคือ
หันมาทางนี้เห็นเจ้าของสวนตรงเนี้ย
<laughs> เบิ่งเจ้าของสวนเพิ่นหล่อบ่
ครับ ครับ
ครูวินัย
ครับผมครับผม
<laughs> เบิ่งเลาแต่กี้เลา อั่น ตอนบักม่วง ขายแล้วก็เป็นพืชผัก อันนั้นก็สาเพิ่นเนี่ย
ไปเบิ่งปลาดุกวะ
ไส
ปลาดุกข้างใน
ปลาดุกเพิ่นน่ะพี่น้อง ปลาดุกปลาดุกนี่ต้นสะเดาทาวายเลา เลาเป็นการเกษตรพี่น้องหมากสีดา หมากสีดาอิหยังน้อนี่เบิ่ง หมากสีดาหมากสีดา อุ้ยแวะมาเบิ่งพู้นเลาสิเอาปลาดุกให้เบิ่ง อยู่ข้างข้างบ้านยายอยู่ล่ะพี่น้องบ้านติดกันหมู่บ้านติดกัน พู้นน่ะ เลาสิเอาปลาดุกให้เบิ่งเลาเลี้ยงอันนี้ก็สาเลา โอ้
คุณแม่
ปลา
คือมีทีดีเลย
คือมิดซีดีสงสัยยามเช้าอยู่บ่ปลาดุกบ่
ครับ
ปลาดุก สงสัย
มาแล้วครับมาแล้ว
แต่เช้าอยู่พู้นบ่ทันนั่น อุ๊ยปลาดุกปลาดุก เพิ่นเลี้ยงปลาดุก เจ้าเลี้ยงหอยนำบ่ปื๊ดปลาดุกตัวใหญ่พี่น้อง ตัวใหญ่เดะนี่
นี่ครับ
เบิ่งหนวดก็รู้ ปื๊ดปลาดุกตัวใหญ่ พู้นน่ะ ป๊าด มันโตละโลพู้นบ่ พู้นน่ะ ได้เลี้ยงปลานิลนำบ่นี่ฮึ
มีหมดทุกอย่างครับปลาบึกก็มี
ป๊าดมีเบิดทุกอย่างเพิ่นน่ะพี่น้องเลาคือ โอ้เนาะ ฉันร้อนๆพัวๆปื๊ดปลาดุกตัวใหญ่พู้นน่ะอยู่กะซัง
อันนั้นปลาหมอครับปลาหมอ
ปลาหมออยู่กะซังพู้นพี่น้อง การเกษตรเนาะ ฉันร้อนๆขึ้นดีเดะนี่แม่นบ่
สอบว่ากินเนี่ยครับ กินอาหารเหรอ
<laughs> ยามเช้าเพิ่นสิเบื่อ <laughs> โอ้ยเบิ่ง พี่น้องเอ้ยอยู่ต่างประเทศคิดฮอดบ้านบ่ <laughs> นี่แหม เนี่ยกินกับลาบ
ยังไงวะยังเหรอ
ข้อยจำบ่ได้
ตุ่มหมักตุ่มซาอู
<laughs> โอ้หมักตูมซาอุเนี่ยหมักตูมซาอุเพิ่นน่ะ เนี่ยกินกับลาบนี่ หมักตูมซาอุ อันนี้บักสีดาอิหยัง โอ้ย มือกล้องล้ม
<laughs>
<laughs> อันนี้ก็กบเด้อพี่น้อง อันตัวใหญ่ๆเจ้าถ้าขายบ่
เป็นพอพันธุ์ไหนวะ
เพิ่นบ่บอกราคาเนาะพี่น้องเพิ่นว่าพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เพิ่นน่ะ ซื้อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์
สนใจก็มาหากัน
สนใจมาเด้อพี่น้องบ้านนาคานี่ล่ะ
อาจจะได้ฟรีก็ได้
<laughs> สนใจพ่อพันธุ์แม่พันธุ์บ่ กบบอกเบอร์โทรเพิ่นได้บ่
เบอร์โทรเจ้า
เบอร์โทรเจ้าล่ะ <laughs> เบอร์โทรยายพะนะ
093
ฮะเดี๋ยวๆได้อยากได้อันพ่อพันธุ์แม่พันธุ์กบพี่น้องเลาสิบอกเบอร์โทรเด้อ
093 093 503 5191ครับ
บอกอีกดู
093 503 5191ครับผม
จ้านี่ล่ะ
เออ
ผู้ใดอยากได้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์เห็นบ่พี่น้อง กบเลาตัวใหญ่ๆอ้วนๆเด้อพี่น้องเด้อเลาบอกเบอร์โทรแล้ว โทรมาตามเบอร์โทรเลาบอกอันนี้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์กบพี่น้อง เนี่ยมีแต่ตัวใหญ่ๆเบิ่ง ผู้ใดอยากเลี้ยงกบเด้อพี่น้องโทรมาหาเลาเด้อ เนี่ยอยู่มัญจาคีรีจ้าพ่อพันธุ์แม่พันธุ์กบ อันนี้ก็มีอีกนี่ เนี่ยเห็นบ่ พู้นน่ะ มีแต่ตัวใหญ่เบิ่ง อุ้ยกบเป็นตามีความสุขเนาะเบิ่งพี่น้อง เบิ่ง มาซื้อนำเลาเด้อพี่น้องพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เบอร์โทรนั่นล่ะเลาบอกไว้แล้ว ยายก็สิขอจบคลิปส่ำนี้เนาะจ้า พู้นน่ะ บ๊ายบายพ้อกันคลิปใหม่พี่น้องหวัดดีค่ะ